It's beginning to look a lot like Christmas.
หม้อหุงข้าวเต็มเลยครับแจกชาวหาดใหญ่ครับผมมีหม้อหุงข้าวยัง ไม่มีก็เอาสิครับผม
ขอบคุณค่ะพักก่อนพักรัดอีก
ตาย
รัดยังมาไม่ถึงเลย
ขอบคุณค่ะ ของใหม่ครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
นี่ได้แล้วครับผม
พี่หุงกับแก๊สอยู่สิบห้าวันแล้วก้นไหม้หมดเลยพี่ขอบคุณมากๆนะ
ได้ครับผม
จากตามบ้าน
ของไม่อยากได้อยากได้ซอบเซลฟี่
อาจจะไม่
คุณนะ ซี เค ซี เค ผมมานะ love you love you love you หม้อหุงข้าวไหมคุณยายนี่คุณยายครับผมยินดีมากคุณยายคุณยายจ้านี่หม้อหุงข้าวนะหม้อหุงข้าวนะ เป็นคนปกตินี่แหละครับผม บ้านลานครับ ครับผมหม้อหุงข้าวนะมานี่มาน้อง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 ก่อนนะ ครับ ไม่ระหว่างที่แฟนเขาทำงานครับต้องมีต้องมี background music ตื้อดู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  น้องมาน้องมา มาให้เอาหม้อหุงข้าวให้แม่ด้วยนะ ครับผมขอบคุณมากผม ครับผม ขอบคุณมากนะขอให้โชคดีนะมากผม ไปครับผม
ตัวจริงหล่อมากเลยเราเป็น เอฟ ซี อยู่
ขอบคุณมากผมขอบคุณเนี่ยผมขอบคุณมากและต้องขอบคุณพี่ท็อปด้วยนะพี่ท็อป Bitkub ครับถ้าไม่มี Bitkub ในการ support นะครับคงไม่ได้หม้อหุงข้าวได้เยอะขนาดนี้ครับผม ยินดีมากผมนี่ครับผมได้ครับหม้อหุงข้าวนะครับผม love you love you love you เปลี่ยนแผนเราย้ายเราเอารถคันนี้เลยเอากล่องเปล่ารถคันนั้นตอนเด็กๆอ่ะคนที่บัตรชาลเพนซอยเจ็ดชอบบอกว่าเจกินข้าวยัง ตอนนี้กลับกันเจบอกว่ามีหม้อหุงข้าวยัง เอาหม้อหุงข้าวให้เขาด้วยให้เขาด้วยโยนเขาด้วยนี่ หม้อหุงข้าวนะคนนึงเอาอันนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องให้ทุกคนที่ไม่มีไม่มีหม้อหุงข้าวไปเขียวแล้วนะครับขอโทษนะไปเขียวแล้วโอเคโอเคมันอันตรายสำหรับคนเกินไปอ่ะยายเขาเมื่อกี้เขาวิ่งแบบไม่ดูรถเลยอ่ะไม่ได้เลยชิดซ้ายได้ไหมไม่ต้องซื้อแล้วหม้อหุงข้าวไหมมามีหม้อหุงข้าวมาแจกบอกแม่ด้วยว่าน้องหาไม่ได้แม่จะได้ชื่นใจ I love you อ้าวคุณยายคุณยายจะได้ไม่ต้องกินขนมปังแล้วกินข้าวดีกว่าข้าวนะ ครับผม ถ่ายดิถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวเอากล้องกล้องอยู่ไหนอะ ข้าวนะขอบคุณมากนะขอบคุณมากขอบคุณมากนะ บ้านละบ้านละอันน้องบ้านละอันน้องหมดแล้วหมดแล้วสุดท้ายสุดท้ายใช่ไหมขอโทษทีนะ หมดแล้วเหรอเออขอโทษที ขอโทษขอโทษทีขอโทษทีขอโทษทีขณะที่แกเขาไม่ได้เขายังบอกว่าขอบคุณสำหรับน้ำใจเลย
บอกคุณพลอยว่าเอาโซ